สุจิโลมะสูตรที่สว่าด้วยราคาและโทสะเป็นเหตุเกิดสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับบนเตียงชนิดมีเท้าตึงติดกับแม่แค่อันเป็นที่ครอบครองของสูจิโลมยักษเขตบ้านขยาสมัยนั้นแลยักษ์ชื่อคาระและยักษ์ชื่อสูจิโลมะเดินผ่านเข้าไปไม่ไกลพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้นแหละยักษ์ชื่อคระได้พูดกับสูจิโลมายักษ์ว่านั่นสมณะนั่นไม่ใช่สมณะเป็นสมณะน้อยแต่จะเป็นสมณะหรือสมณะน้อยเราพอจะรู้ได้ครั้งนั้นแลสูจิโลมายักษ์ได้เข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับขันแล้วได้เข้าเป็นเหนียวพระกายของพระองค์ พระผู้มีพระภาคทรงกระเถิบถอยพระกายไปเล็กน้อยครั้งนั้นแลสูจิโลมยักษ์ได้ถามพระผู้มีพระภาคว่าท่านกลัวเราไหมสมณะอาวุโสเราไม่กลัวท่านเลยแต่สัมผัสของท่านเล็วซามสมณะเราจะถามปัญหากับท่านถ้าท่านไม่กล่าวแก้แก่เราเราจะทําจิตของท่านให้พุ่งพลาน หรือจากฉีกหัวใจของท่านหรือจักจับที่เท้าแล้วเหวี่ยงไปฝั่งโน้นแห่งแม่น้ำคงคาอาวุโสเราไม่เห็นใครเลยในโลกทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณนะพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ที่จะพึงทำจิตของเราให้พุ่งพลานหรือฉีกหัวใจเรา หรือจับเราที่เท้าแล้วเวี่ยงไปฝั่งโน้นแห่งแม่น้ำคงคาได้อวุโสเอาเถอะท่านจงถามตามที่ท่านจำนงเถิดสูจิโลมยักษ์จึงถามว่าราคะและโทสะมีอะไรเป็นเหตุความไม่ยินดีความยินดีและความสยดสยองเกิดแต่อะไรความตึกในใจเกิดแต่อะไร แล้วดักจิตไว้ได้เหมือนพวกเด็กดักกาฉะนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าราคะและโทสะมีอัตภาพนี้เป็นเหตุความไม่ยินดีความยินดีและความสยดสยองเกิดแต่อัตภาพนี้ความตึกในใจเกิดแต่อัตภาพนี้แล้วดักจิตไว้ได้เหมือนพวกเด็กดักกาฉะนั้นอกุศลวิตกเป็นอันมาก เกิดแต่ความเยื่อใยคือตัณหาเกิดขึ้นในตนแล้วแผ่ซ่านไปในวัตถุกามทั้งหลายเหมือนย่านใสเกิดแต่ลำต้นใสแล้วแผ่ซ่านไปในป่าฉะนั้นชนเหล่าใดย่อมรู้อัตภาพนั้นว่าเกิดแต่สิ่งใดชนเหล่านั้นย่อมบรรเทาเหตุเกิดนั้นเสียได้ดูก่อนยักษ์ท่านจงฟังชนเหล่านั้นย่อมข้ามห้วงกิเลสนี้ ซึ่งข้ามได้ยากและไม่เคยข้ามเพื่อความไม่มีพบอีกต่อไป